เมื่อจักรวาล
ลงไปค้าขายเมืองยโสธร
เมื่อทวยเทพ
เมืองอำนาจเจริญ
เมื่อท่านกายทิพย์
บางปีก็ไปจนถึงอุบลราชธานี
ได้ส่งสัญญาณ ว่าเป้าหมายนั้นสำเร็จแน่นอน
เอาของขายบรรทุกใส่เกวียน
เรามาดูค่ะว่าหนทางนั้นจะเจออะไรบ้าง
จนเต็มกำลังลากของวัวเกวียนจะไปได้ จนครบรอบปี
ถึงทางจะคดเคี้ยว
มานับเงินค้าขายในครอบครัว
ลดเลี้ยวอย่างไร
ปีที่ได้น้อยสุด
มีป้ายเตือน
400 ถึง 500 บาท
การเกิดอุบัติเหตุ
ปีที่ได้มาก
หรือมีสัตว์เดินตัดหน้า
750 บาท ต่ำลงมา 400 บาท
ถนนที่คดเคี้ยวมากมายนั้น
ขยับขึ้นไป
เพียงจิตเรามุ่งมั่น
750ถึง 760 บาท
ตั้งตรงไปที่เป้าหมาย
พ่อออกขายวัวขายควาย
เพราะท่านได้ส่งสัญญาณแล้วว่า
แต่ก่อนเขามาซื้อไปฆ่าก็ขาย
สำเร็จแน่นอน ได้รับสิ่งที่เรา
พอเพื่อนครูอาจารย์มั่นภูริทัตโตมาอยู่ด้วย
ตั้งจิตไว้แน่นอน
จึงห้ามไม่ให้ขายให้เขาเอาไปฆ่า
เราก็มุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงทางจะลดเลี้ยว
ก็ขายให้แต่พวกในห้อย
มีอุปสรรคเกิดขึ้นมากมาย
หรือพวกที่มาซื้อไปเลี้ยง
แต่
แม่ออกทำสวนฝ้ายปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
เราก็พุ่งทะยานไปด้วยใจที่มุ่งมั่น
พอเพื่อนครูอาจารย์เสากันตสีโล
ไปด้วย รับรู้แล้วว่า
มาห้ามไม่ให้เลี้ยงไหม
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้
ไม่ให้สาวไหม ก็เปลี่ยนมาซื้อแต่เส้นไหม เป็นกิโลกรัมเป็นชั่ง
จะได้รับสิ่งที่เราต้องการแน่นอน
ซื้อเก็บไว้ พอหน้าแล้งมา
ไม่ย่อท้อ ไม่หยุดระหว่างทาง
เมื่อผู้ข้า
ไม่สนใจกับ
อายุได้ 13 ถึง14 ปี
เรื่องราวที่เป็นพลังงานลบระหว่างทาง
พ่อออกเอาไปค้าขายด้วย สอนวิธีการค้าให้
เราย่อมได้รับความสำเร็จ
ไปด้วยกันหลาย เกวียน 4-5 ลำ
ตามจิตที่เรามุ่งมั่นปรารถนา
ค่ำไหนก็นอนพัก พักให้วัวได้กินหญ้ากินน้ำ
ถ้ามัวแต่หยุด ถ้ามัวแต่
ไปพักอยู่
พินิจพิจารณานานเกินไปกับอุปสรรคที่เกิดขึ้น
บ้านเสาเล้าลำแขกบ้านหลัง บ่าวเก้อบอกให้ไปขอข้าวสุกกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน
กับเรื่องราวที่จะมาขัด ขวางไม่ให้เราเดินทางไปสู่
สาวก็บอกว่า ขึ้นมาเอาเทิงเฮือน
เส้นทาง
เราก็ขึ้นไป
ที่ ท่านกายทิพย์ที่จักรวาล
เขาก็ทำกุกกักกุกกักอยู่ในเรือนไฟ
ได้ลิขิตและได้ชี้นำเราแล้ว
ตัดสินใจกระโดดบ้านลงมา
เราย่อม ที่จะไม่ได้ผลลัพธ์
อีล่า ไปเฮ็ดอีหยังกับนายห้อย
ที่เรามุ่งมั่นปรารถนาแน่นอน
แม่เขาร้องมาจากเรือนใหญ่
ฝากถึงทุกคนนะคะ
สาวก็ได้แต่มอง
ที่ได้รับสัญญาณจากจักรวาลจากท่านทวยเทพ
แต่เขาก็เอาข้าวสุกพร้อมกับข้าว ไปส่งให้ถึง
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ทุกชาติ
อีสาวน้อยกำลังเป็นสาวซิกริ
ทุกศาสนา ย่อมมี
ขึ้นรูปสาวนี่แหละ
วิธีการหนทาง
ก็มองเราตาใสเลย
เทคนิคที่จะนำท่านไปสู่สิ่งที่ท่านต้องการแน่นอน
เราก็มาเล่าให้ ฟัง 3 วัน ขามา มาพักอยู่บ้านกระเดาตา
รักตัวเองเคารพตัวเอง
พักอยู่นั้น 3 วัน
ตั้งใจมุ่งมั่น
บ่าวเกอะ
ที่จะประสบผลสำเร็จ
ได้เสี่ยวค้าขายด้วยกัน
ด้วยตัวเราเองนะคะทุกคน
จึงมาแวะพักอยู่บ้านเสี่ยว
เรารู้ว่าเราเป็นแหล่งดึงดูดพลังงาน
ก็มาเจอ สาวคนนี้อายุ 18
ที่ดีที่สุด และก็จะเชื่อมร้อยกับจักรวาลได้ดีที่สุด
โตเรา 14 บ่าวเกอะก็ว่า มึงอยากได้เมียก็เอาเสีย
คือ พลังงานบวกในตัวเรานะคะ
เอาลูกเสี่ยวกูนี่ล่ะ เอามือด้วยคราวนี้ก็ได้
ไม่
กูจะว่าขอให้
วิตกกังวล เราจะประสบผลสำเร็จแน่นอน
เราก็ว่า จะเอาได้อย่างไร ใครจะกล้าเอา
อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเทคนิค
ตัวก็ดำ ตาก็โค้ง
มีวิธีการ
มือตีนก็ใหญ่
มีผู้ช่วยหรือตัวช่วย
นมก็หลวม ปากก็กว้าง
ที่เราได้คัดเลือกได้กลั่นกรองให้มาเป็นผู้นำ
เอามาเป็นเมีย ลูกจะได้ไหลออกเหมือนลูกหมู ไม่เอาหรอก
หนทางที่จะประสบผลสำเร็จได้
อยู่ตาทองอยู่ 3 วัน
กันทุกคน
สาวคนนี้ก็มาเฝ้า
ตามเวอร์ชั่น
เราออกไป
ตามทิศทาง
3 วัน
ตามบุญบารมีของแต่ละคน
ขามา มาพักอยู่บ้านกระเดาตาด
จงเชื่อมั่น
พักอยู่นั้น3
ใน
วัน
จิตตั้งต้นของตนเองนะคะ
บ่าวเกอะ ได้เสี่ยวค้าขายด้วยกัน
เราจะ
จึงมาแวะพักอยู่บ้านเสี่ยว
ล่วงรู้ได้เลยว่า
ก็มาเจอ
ไม่มีอะไรยากเลย
สาวคนนี้อายุ 18 ปี
มีแต่สิ่งที่ง่ายๆ
โตเรา 14
สบายๆ
บ่าวเกอะก็ว่า
fulfill และ
มึงอยากได้เมียก็เอาเสีย
มีแต่ความรักที่อุดมมั่งคั่ง
เอาลูกเสี่ยวกูนี่ล่ะ เอามือด้วยคราวนี้ก็ได้กูจะว่าขอให้
รอให้เราดึงดูด รอให้เราได้รับ
เราก็ว่า
ขจัดพลังงานลบในกาย
จะเอาได้อย่างไร ใครจะกล้าเอา
ในใจเราออกให้หมดนะคะ
ตัวก็ดำ ตาก็โก้
แล้วเราจะเหลือพื้นที่ว่าง
หูตีนก็ใหญ่ นมก็หลวมปากก็กว้าง
เยอะแยะมากมาย ที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง
เอามาเป็นเมีย ลูกจะได้ไหลออกเหมือนลูกหมู
เป็นภาชนะรองรับสิ่งที่ดีๆ
ไม่เอาหรอก
ที่จะเข้ามาในชีวิตเราได้เร็ววัน
อยู่ตาดทองอยู่ 3 วันสาวคนนี้ก็มาเฝ้า
ด้วยรัก อาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดิ
เราออกไป